ศูนย์ฝึกกีฬาเรือพายที่นี่นะครับรองรับการพายเรือหลักๆแล้วเนี่ยมีอยู่ 4 ประเภทด้วยกัน ก็คือเรือยาวสากล เรือสลาลอม เรือแคนู เรือคายักนะครับแล้วก็เรือกรรเชียงครับเราสร้างขึ้นมามีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะจัดการแข่งขันในระดับนานาชาติ แล้วก็ในระดับที่เป็นของ Southeast Asia รวมทั้งระดับชิงแชมป์ประเทศไทย ซึ่งเยาวชนที่เราเห็นในการแข่งขันในวันนี้นะครับก็มาจากเป้าหมายในการที่จะพัฒนานักกีฬาเยาวชนนะครับขึ้นสู่ระดับโลก
สวัสดีครับ เรามาจากชมรมเรือพายสวนศรีวิทยาครับ
สวัสดีครับพวกเรามาจากเรือพายอุตรดิตถ์ครับ
ทีม
โรงเรียนกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
นครศรีธรรมราชครับ
เพราะว่าชอบครับที่บ้านเกิดคือจะมีการแข่งเรือยาวทุกปีครับเป็น Unseen Thailand ครับ
ว่าชอบพายเรือชอบลงน้ำอะไรอย่างนี้ครับ
ชอบครับสนุกแล้วก็ร่างกายแข็งแรงด้วยครับอยากเป็นทีมชาติครับอยากให้พ่อแม่ภูมิใจครับ
ผมชื่อนายกิติพัฒน์สุขจินโชตินะครับโค้ชเอกครับเป็นผู้สอนกีฬาเรือพายโรงเรียนกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ครับ เกณฑ์อย่างแรกนะครับเราก็จะมีแบบทดสอบสมรรถภาพ เพื่อที่จะดูว่าเด็กมีความแข็งแรง มีความอืดความอดทนแค่ไหนเงี้ยครับอย่างเช่น ทดสอบเรื่องของการวิ่ง การวิดพื้น การซิทอัพ การดึงข้อนะครับเป็นต้น
ในหลักการทั่วๆไปเนี่ยไม่ยากครับไม่ยากหนึ่งฝึกว่ายน้ำก่อน 2 ก็คือฝึกจับพายพายบกก่อน 3 ก็คือฝึกการออกกำลังกายกับพี่ๆให้สนุกสนานก่อน แล้วก็ถึงจะรวมเป็นทีมได้นะฮะ
ส่วนใหญ่จะเลือกที่ใจรักแล้วก็มีเป้าหมายในการมุ่งคว้าเรื่องการเรียนต่อแล้วก็อนาคตครับผม
เสน่ห์นะครับก็คือเป็นวัฒนธรรมที่มีมานานแล้วนะครับ ก็มีปรับเปลี่ยนจากประเพณีมาสากลเรือคายักแคนูกรรเชียงเงี้ยครับก็เป็นวัฒนธรรมที่สวยงามทางสายน้ำครับ
เสน่ห์ของกีฬาพายเรือก็คือได้อยู่กันเป็นทีมอยู่กันเป็นครอบครัวครับผม
ความสามัคคีครับต้องพายให้พร้อมกันทุกคน
คือน่าจะเกิดจากความท้อครับเพราะว่าเป็นกีฬาที่จะต้องใช้ความอึดความอดทนสูงมาก อย่างเช่นเรานึกภาพอย่างเราวิ่งมาราธอนเราใช้ขาวิ่งยังเหนื่อยมากครับเราวิ่ง 10 กิโล 20 กิโลแต่นี่เราใช้แขนนะครับพายทีนึง10 กิโล 20 กิโลอย่างเงี้ยครับมันต้องใช้ความอดทนค่อนข้างสูง ส่วนมากเด็กก็จะแพ้เพราะว่ามันสู้ไม่ไหวอย่างเงี้ยครับ
ตอนแรกหนูนึกว่าให้มาออนเซ็นค่ะโค้ชแบบขึ้นมาแช่น้ำอุ่นไม่ใช่ค่ะน้ำเย็น
สิ่งแรกก็คงจะเป็นด้วยหัวใจด้วยครับ เพราะการเริ่มต้นก็เป็นการฝึกซ้อมที่ค่อนข้างจะหนัก ถ้าหัวใจไม่สู้ก่อนก็ไม่สามารถที่จะฝึกให้พัฒนาต่อไปได้ แต่ถ้าใครที่มีหัวใจมีความอดทนสูงนะครับ ก็จะสามารถพัฒนาในการแข่งเรือเพื่อเป้าหมายสูงสุดของแต่ละคนนะครับ
อะไรที่ทำให้ทีมประสบความสำเร็จหนึ่งก็คือการสร้างแรงบันดาลใจครับสร้างเป้าหมายให้กับเด็กนะครับว่าการมาเล่นกีฬาพายเรือเนี่ยมันได้อะไรมีประโยชน์อะไรคือเหมือนกับให้เด็กเขาเล่นเกมเหมือน challenge แข่งกับตัวเองนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยจะสำเร็จได้1 2 3 4อะไรเงี้ยตามเป้าหมายของตัวเองหรือเปล่าแล้วก็2ก็คือทุกคนเนี่ยคิดเหมือนกันมันก็เลยทำให้เกิดการแข่งขันกันภายในทีมคือเราไม่ได้แข่งแค่เฉพาะนอกทีมอะเราแข่งภายในทีมต้องแข่งกันเองด้วยครับก็เลยทำให้เด็กเนี่ยมันมีความมุ่งมั่นที่จะได้เหรียญแล้วก็ต้องเป็นที่1ภายในทีมก่อนที่จะมาเป็นที่1ของการแข่งขันเนี่ยครับ
ก็พยายามนั่งคุยแล้วก็เล่าสู่ปัญหาเล่าเรื่องราวต่างๆความพยายามให้มีความสามัคคีให้เป็นหนึ่งเดียวแล้วก็เราเป็นคนเสริมในส่วนที่ขาดหายไปครับ
สิ่งที่เราจะได้หัวใจของเด็กทุกอย่างเนี่ยคือความศรัทธาเด็กจะรู้สึกรักผู้ฝึกสอนรักกลุ่มรักการที่จะเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมครับ
มีรุ่นพี่เป็นไอดอลครับเห็นติดทีมชาติอะไรอย่างนี้ก็เราก็อยากทำให้ได้เหมือนพี่ๆเขาครับก็ตั้งใจซ้อมในทุกๆปีครับเพื่อให้ติดเหมือนพี่เขาครับ
บอกว่าในช่วงนี้ลำปางหนาวมากแต่ตรงนี้ร้อนจนเหงื่อหยดติ๋งๆเนื่องจากเรือในเที่ยวนี้มันบีบหัวใจครับไม่ชมไม่ได้ครับพี่น้อง
พอก่อนแล้วปิดท้ายด้วยลูกที่5ครับ
เอาละจ้าระยะสุดท้ายไม่เกิน100 เมตรสุดท้ายหัวเรือเสมอเสมอยังดูไม่ออกยังบอกไม่ได้เลยทีเดียวต่างคนต่าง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 ยี่ได้คนเล็กยี่เล็กยี่ตามมายี่ตามมายี่ตามมาพี่ตามมาพี่ตามมาหัวเรือเสมอเสมอ คว้าเหรียญทองไปครับ
กีฬาเรือพายเป็นกีฬาที่สนุกค่ะ ถ้ามีความสนใจก็มาเล่นได้ค่ะ ที่ศูนย์ฝึกก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่เชียงใหม่ที่เราซ้อมก็มีเรือทัวริงเรือนี้ให้ฝึกนั่งนะคะ
ก็อยากชวนเชิญให้เพื่อนๆหันมาดูแล้วก็มาเล่นกันเยอะๆครับ
มันให้อะไรได้มากกว่าที่คิดนะครับ
ต้องเข้ามาสัมผัสด้วยตัวเองครับ
ก็อยากจะฝากนะครับว่ากีฬาเรือพายเนี่ยเป็นกีฬาที่ไม่มีการปะทะแล้วก็เล่นแล้วรู้สึกเย็นสบายเงี้ยครับเพราะว่าอยู่กับน้ำอะไรเงี้ยครับแล้วก็อยู่กับแหล่งธรรมชาติอะไรเงี้ยครับคือถ้าเล่นแล้วเนี่ยมันก็จะมีผลพลอยได้ผลตามมาคืออาจจะ ได้มีที่เรียนที่ดีขึ้นหรืออาจจะเป็นอาชีพเพราะว่าอย่างบ้านเราเราก็จะเห็นว่าเรามีเรือยาวประเพณีมีการแข่งขันเนี่ยก็เป็นรายได้พิเศษระหว่างเรียนไปอะไรเงี้ยครับ
อยากให้เรือพายเนี่ยนะครับเป็นที่นิยมนะครับของคนไทยสำหรับเรือยาวประเพณีหรือยาวสากลเนี่ยปัจจุบันเนี่ยสามารถที่จะสร้างโอกาสทางการศึกษา สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับนักกีฬาได้ค่อนข้างมาก ปัจจุบันเรามีโควต้านักกีฬาที่เขารับการศึกษาในระดับมหาลัยเนี่ยค่อนข้างเยอะกีฬาเรือพายนอกจากว่าเป็นกีฬาสันทนาการที่พวกท่านจะสนุกแล้วเนี่ยลูกหลานของท่านเนี่ยก็สามารถที่จะพัฒนาต่อเนื่องให้เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยได้ครับ